พ่อสวัสดีครับยายครับวันนี้ก็ทีมงานนุ่นสูงศรีธานีครับครูโดยพอทุกคนก็เป็นห่วงใยนะครับ เอาเอาของมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วน้ำท่วมมา <laughs> วันนี้วันที่ 18 ตุลาคม64ครับอ่ะมอบเลยครับ คุณครูคุณครูไม้และคุณครูพี่รูนอ่ะให้ทั้งพ่อครับ อ่าครับวันนี้ก็ตอนแนะนำท่วมถึงไหนแม่ยายครับ
คนหลายๆเด้
ถึงไหนครับถึงถึงไหนท่วมถึงไหนแม่
อ จ้ะ
ท่วมถึงไหน ถึงนี่ไหม
ไม่ค่อยได้ยิน ถึงนี่เดี๋ยวยืนตรงนี้
อยู่ตรงนี้เนี่ย
นี่แหละแหละ
ถึงนี่เนี่ย
ยังไงโมไซค์ขับไม่ได้นะ
เนี่ย
รถที่งับขับไม่ได้
เอาเอาอันนั้นก็
ได้ได้ย้ายไปอยู่ตรงอื่นไหมหรือยังก็อยู่ก็นี่แหละ
ถนนก็เอียงแล้วเขา
อยู่ก็นี่เนี่ยยายตรงนู้น
อ๋อได้ได้ได้แล้วก็เขาออกยังไงมีเรือไหมเรือ
บ่ก็เดิน
เดินลุยน้ำแบบนี้เนี่ย
ก็นั่นเด็
ขึ้นอยู่ข้างบนเนี่ยใหญ่อยู่ทางบนบ้านเนี่ย
เหมือนบ้าน
มันก็ได้ตามขันนะ
เรากินอยู่ก็ได้อยู่เนาะ <laughs> แต่ข่าวจะรอบมารอบใหม่ก็
นี่อาทิตย์ก็ท่วม
ก็ค่อยดูเนาะพอเนาะโอเคครับวันนี้ก็
คอยดู
ไอ้นายชื่ออะไรลูก
โยมหน่อย
ธนวัฒน์
พานุวัฒน์ม
สี่ทับสิบหก
สี่ทับสิบหกโอเคครับวันนี้ก็เอาของมาฝากเล็กน้อยจากโรงเรียนโนนสูงนี้ครับอ่ะขอบคุณครับแม่ยายสวัสดีครับ
จ้ะโชคดีปีใหม่
อ่ะเดี๋ยวก็ยืนที่ถ่ายรูปนิดนึงครับอ่ะเดี๋ยว อ่ะคนหล่อไปไปถ่ายครับ
เลย
ตลอดตลอด
เลยตลอดตลอดเลย
คนหล่อ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง